ถ้าพูดถึงซินเดอเรลล่าเนี่ย ภาพจำของเราก็คงจะเป็นรองเท้าแก้วที่ส่องประกาย
อืม
มีรถฟักทอง มีนางฟ้าแม่ทูนหัวใจดี แล้วตอนจบก็คือการให้อภัยพี่สาวใจร้าย ภาพพวกนี้มันแบบฝังหัวเรามานานมากเลยใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ ภาพจำจากดิสนีย์นี่ชัดมาก
แต่ถ้าภาพที่เราคุ้นเคยกันดี มันเป็นแค่เวอร์ชั่นที่ผ่านการปรุงแต่งมาแล้วล่ะคะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันถึงเรื่องราวฉบับที่เก่ากว่า ดิบกว่า และอาจจะจริงกว่าที่เคยรู้กันมาค่ะ
ใช่ครับ เราจะย้อนกลับไปสู่ต้นฉบับของพี่น้องตระกูลกริมเลย ที่ชื่อว่าอาชินพอตโต
อาชันพุทโธ
ครับ เพื่อจะไปดูกันว่า เรื่องดั้งเดิมเนี่ยมันต่างจากภาพจำของเราขนาดไหน แล้วมันบอกอะไรเราเกี่ยวกับโลกในยุคนั้นบ้าง ซึ่งข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ ก็มาจากหลายแหล่งเลยครับ ทั้งบทวิเคราะห์เปรียบเทียบนิทานฉบับต่างๆ งานศึกษาประวัติศาสตร์ของพี่น้องกริมเอง
อ๋อ มีการตีความสัญลักษณ์ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ มีการตีความสัญลักษณ์ที่ซ่อนอยู่ในเรื่องด้วย ซึ่งจะทำให้เราเห็นภาพที่ลึกกว่าแค่เรื่องเล่าก่อนนอนเยอะเลย
แต่ดูเหมือนว่าเป้าหมายเริ่มต้นของเขาจะต่างออกไปเลยนะคะ
แตกต่างมากครับ คือต้องทำความเข้าใจก่อนเลยว่ายาขอบกับวิลเฮมกริมเนี่ยเขาไม่ใช่นักเล่านิทานนะครับ
เอ้าเหรอคะ
ตัวตนจริง ๆ ของเขาคือนักภาษาศาสตร์ นักวิชาการที่จริงจังมาก โครงการรวบรวมนิทานของพวกเขาในช่วงต้นศตวรรษที่ 19 ไม่ได้มีเป้าหมายเพื่อเด็กๆ เลยแม้แต่น้อย
แล้วเพื่ออะไรล่ะคะ
มันเป็นโครงการเชิงวิชาการที่ทะเยอทะยานมากครับ คือการพยายามบันทึกมรดกทางวัฒนธรรม เพื่อสร้างอัตลักษณ์ร่วม อัตลักษณ์ของความเป็นเยอรมันขึ้นมา
ความเป็นเยอรมัน ทำไมสิ่งนี้ถึงสำคัญมากในตอนนั้นล่ะคะ
คือต้องย้อนไปดูบริบทประวัติศาสตร์ช่วงนั้นครับ ต้นศตวรรษที่ 19 เนี่ย ดินแดนเยอรมันยังไม่ได้รวมเป็นชาติ แต่เป็นแค่แคว้นเล็ก ๆ ที่กระจัดกระจาย
อ๋อ
และที่สำคัญคือกำลังถูกคุกคามจากจักรวรรดิเนโปเลียนของฝรั่งเศส ปัญญาชนตอนนั้นก็เลยเกิดกระแสชาตินิยมทางวัฒนธรรมขึ้นมา เขาเชื่อว่าสิ่งที่ยึดโยงคนไว้ด้วยกันได้ ไม่ใช่
ไม่ใช่พรมแดน
พรมแดนครับ แต่คือภาษาและเรื่องเล่าพื้นบ้านที่สืบทอดกันมา พี่น้องกริมก็เลยออกเดินทางรวบรวมเรื่องเล่ามุขปาฐะพวกนี้จากชาวบ้าน คนรับใช้หรือสตรีชนชั้นกลางอย่างคุณโดโรเทียวีมัน
อือฮึ
ที่เป็นแหล่งข้อมูลคนสำคัญของเขา
เหมือนกับการสร้างชาติผ่านเรื่องเล่าเลยนะคะ แล้วพอหนังสือรวมนิทานของเขาตีพิมพ์ออกมา มันเหมือนกับที่เราเห็นในปัจจุบันเลยหรือเปล่าคะ
ไม่เลยครับ คนละเรื่องเลย นี่คือประเด็นที่น่าสนใจมาก หนังสือ Children's and Household Tales ฉบับพิมพ์ครั้งแรกปี 1812 เนี่ย
ค่ะ
ยังคงความดิบเถื่อนไว้สูงมาก ภาษาที่ใช้ก็กระชับ ตรงไปตรงมาเหมือนคนเล่าเรื่องกันจริง ๆ มีความรุนแรง มีประเด็นทางเพศที่ไม่ได้ปิดบัง
เพราะตั้งใจจะบันทึกตามจริง
ใช่ครับ แต่พอเวลาผ่านไปจนถึงฉบับสุดท้ายในปี 1857 หนังสือเล่มนี้เปลี่ยนโฉมไปอย่างสิ้นเชิง
เปลี่ยนไปทางไหนคะ
มันถูกขัดเกลาใหม่หมดเลยครับ ความรุนแรงที่โจ่งแจ้งก็ลดลง หรือไม่ก็ถูกแทนที่ด้วยการลงโทษเชิงศีลธรรม มีการสอดแทรกค่านิยมแบบคริสเตียนเข้าไป เพื่อทำให้มันกลายเป็นหนังสือที่อบสมกับครอบครัวชนชั้นกลาง จากบันทึกทางวัฒนธรรม มันก็กลายสภาพเป็น Erziehungsbuch
Erziehungsbuch.
ครับ หรือหนังสือเพื่อการอบรมสั่งสอนอย่างเต็มตัวเลย ซึ่งมันสะท้อนอุดมการณ์สังคมที่เปลี่ยนไป จากการอนุรักษ์รากเหง้ามาสู่การสร้างเครื่องมือเพื่อหล่อหลอมเยาวชนของชาติ
พอเข้าใจเบื้องหลังที่จริงจังขนาดนี้แล้ว ยิ่งทำให้อยากรู้เลยค่ะว่าอาเชิญพุทเทลฉบับดั้งเดิมที่ดิบๆนั่นน่ะ หน้าตาเป็นยังไง งั้นเรามาเริ่มเทียบกันเลยดีกว่า จุดที่แตกต่างชัดที่สุดก็น่าจะเป็นผู้ช่วยวิเศษใช่ไหมคะ เวอร์ชั่นที่เราคุ้นเคยจะต้องมีนางฟ้าแม่ทูนหัว
นั่นคือหนึ่งในความแตกต่างที่สำคัญที่สุดเลยครับ ในฉบับของพี่น้องกริมไม่มีนางฟ้าแม่ทูนหัว
อะไรนะคะ ไม่มีเลยเหรอคะ แล้วอาเชิญพุทเทลเป็นงานเลี้ยงของเจ้าชายได้ยังไง ใครเสกชุดสวยๆให้เธอ
พลังวิเศษในเรื่องนี้มาจากแหล่งที่ลึกซึ้งกว่านั้นมากครับ เรื่องมันเริ่มจากตอนที่พ่อของเธอจะไปตลาด เขาถามลูกเลี้ยงสองคนว่าอยากได้อะไร พวกนั้นก็ขอเสื้อผ้าสวยๆ เพชรนินจินดา แต่อาชันพุทเทอร์ขอแค่กิ่งไม้กิ่งแรกที่ปัดโดนหมวกของพ่อระหว่างทางกลับบ้าน
กิ่งไม้แค่นั้นเหรอคะ แล้วมันจะไปช่วยอะไรได้
นี่แหละครับคือหัวใจของเรื่อง พ่อเขาได้กิ่งต้นเฮเซลกลับมาให้ เธอไม่ได้เก็บไว้เฉยๆนะครับ เธอนำมันไปปลูกบนหลุมศพของแม่
บนหลุมศพแม่
ใช่ครับ และทุกวันเธอจะไปร้องไห้ที่นั่น จนน้ำตาของเธอรดกิ่งไม้จนมันโตขึ้นเป็นต้นไม้ใหญ่ แล้วบนต้นไม้นั้นก็มีนกพิราบขาวคู่หนึ่งมาทำรัง ทุกครั้งที่อาชันพุทเทลไปอธิษฐานขออะไร นกพิราบก็จะโยนสิ่งนั้นลงมาให้เธอ
โอ้โห นี่มันคนละ feel กับนางฟ้าที่โผล่มาพร้อมไม้กายสิทธิ์เลยนะคะ มันมีความผูกพันกับความเศร้า ความทรงจำ แล้วก็ความรักที่มีต่อแม่ของเธออย่างแนบแน่นเลย
ต้นเฮเซลถือเป็นพืชศักดิ์สิทธิ์ เป็นสัญลักษณ์ของการปกป้อง การเชื่อมต่อระหว่างโลกคนเป็นกับโลกวิญญาณ การที่ต้นไม้โตจากน้ำตาบนหลุมศพแม่ มันก็สื่อโดยตรงว่าจิตวิญญาณของแม่ยังคอยปกป้องเธออยู่ ผ่านธรรมชาตินั่นเอง
ลึกซึ้งมากค่ะ แล้วอีกสัญลักษณ์สำคัญอย่างรองเท้าล่ะคะ ที่เราจำกันได้แม่นคือรองเท้าแก้วที่ดูเปราะบางสวยงาม
รองเท้าแก้วหรือ glass slipper เนี่ยมาจากฉบับของชาลส์เพโรนักเขียนฝรั่งเศสครับ ซึ่งมีมากกว่าฉบับของกริมนานพอสมควร มีทฤษฎีที่บอกว่าอาจจะแปลผิดมาจากคำว่า anver ที่แปลว่าขนกระรอก
ขนกระรอกเหรอคะ
ครับ แต่หลักฐานส่วนใหญ่ชี้ว่าเพโรตั้งใจให้เป็นแก้วจริง ๆ เพื่อสื่อถึงความบอบบาง ความพิเศษ
แสดงว่าในฉบับกริมก็ไม่ใช่รองเท้าแก้ว
ไม่ใช่ครับ ในฉบับกริมรองเท้าของอาชนพุโททำจากทองคำบริสุทธิ์
ทองคำ
ครับ ซึ่งให้ความหมายที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ทองคำไม่ใช่สัญลักษณ์ของความเปราะบาง แต่เป็นสัญลักษณ์ของความสูงค่า ความมั่งคั่งที่แท้จริง และที่สำคัญคือความเป็นอมตะ เป็นตัวตนแท้จริงของเธอที่ไม่แตกสลายเหมือนแก้ว
แค่ผู้ช่วยกับรองเท้าก็เปลี่ยนโทนของเรื่องไปคนละขั้วแล้วนะคะ จากแฟนตาซีกลายเป็นเรื่องที่มีรากฐานอยู่กับธรรมชาติและความเชื่อพื้นบ้าน แล้วตัวงานเลี้ยงล่ะคะ เหมือนกับที่เราเคยได้ยินมาหรือเปล่าที่มีแค่วันเดียวแล้วต้องรีบกลับตอนเที่ยงคืน
ยิ่งใหญ่กว่านั้นครับ ในฉบับกริมไม่ได้มีแค่งานเลี้ยงคืนเดียว แต่เป็นเทศกาลเฉลิมฉลองที่จัดยาวนานถึง 3 วัน 3 คืน
3 วันเลย
ใช่ครับ และแต่ละคืน อาเชนพุทเทลก็จะไปที่ต้นเฮเซลเพื่อขอชุดใหม่ที่สวยกว่าเดิมไปร่วมงาน
แล้วการหนีกลับบ้านล่ะคะ เธอก็แค่วิ่งหนีออกมาเพราะกลัวมนต์จะเสื่อมเหมือนกันใช่ไหม
ไม่เลยครับ การหนีของเธอในเวอร์ชันนี้ แสดงให้เห็นถึงไหวพริบและความสามารถในการเอาตัวรอดที่น่าทึ่งมาก คืนแรกหลังจากเต้นรำกับเจ้าชาย เธอหนีไปซ่อนตัวอยู่ในเล้าไก่
เล้าไก่เหรอคะ
ครับ เจ้าชายตามมา แต่พ่อเธอบอกไม่มีใคร อยู่แล้วก็ออกขวานจามเล้าไก่ทิ้ง แต่เธอก็หนีออกไปได้ทัน คืนที่สองเธอก็ปีนหนีขึ้นไปบนต้นสาลี่อย่างคล่องแคล่วว่องไว
เดี๋ยวนะคะ ปีนต้นไม้หนีเจ้าชายเหรอคะ นี่มันเหมือนฉากในหนังแอคชั่นเลยนะ ไม่ใช่เจ้าหญิงในเทพนิยายเลย ตัวละครนี้มีมิติมากกว่าที่คิดไว้เยอะมาก
ใช่ครับ นักวิชาการเรียกคุณสมบัติแบบนี้ว่าเอเจนซี่คือการที่ตัวละครมีความสามารถในการกำหนดชะตาชีวิตตัวเอง ไม่ใช่แค่รอคนอื่นมาช่วย ซึ่งอาเชิญพุทเทิลในฉบับนี้มีสิ่งนั้นสูงมาก แต่ทางผันเจ้าชายเองก็ไม่ยอมแพ้ง่าย ๆ เหมือนกัน
เขาทำยังไงคะ
ในคืนที่ 3 เจ้าชายวางแผนมาอย่างดี เขาสั่งให้ทหารเอาชันหรือยางมะตอยเหนียวๆไปทาไว้บนขั้นบันได
อ๋อ เป็นกับดัก
ใช่ครับ พออาเชิญพุทเทอวิ่งหนี รองเท้าทองคำข้างซ้ายของเธอก็เลยติดหนึบอยู่ตรงนั้น และนี่คือจุดที่ทำให้เจ้าชายได้รองเท้าไปใช้ตามหาเจ้าของตัวจริง
ในที่สุดเราก็มาถึงฉากตามหารองเท้าแล้วสินะคะ ซึ่งดิฉันเดาว่าฉากนี้แหละที่เป็นจุดเปลี่ยนไปสู่ด้านมืดของเรื่องราวอย่างเต็มตัว
คุณเดาถูกแล้วครับ นี่คือฉากที่โหดร้ายและเป็นที่จดจำมากที่สุดของเวอร์ชันนี้ ตอนที่เจ้าชายนำรองเท้ามาถึงบ้าน พี่สาวคนโตก็ลองสวมก่อน แต่เธอใส่ไม่ได้เพราะนิ้วเท้ายาวเกินไป แม่เลี้ยงก็เลยยื่นมีดให้เธอ พร้อมกับพูดประโยคที่เป็นตำนานเลยว่า
ตัดนิ้วเท้าทิ้งสิพอได้เป็นราชินีแล้วก็ไม่ต้องเดินอีกต่อไป
เดี๋ยวนะคะ แม่บอกให้ลูกสาวตัวเองตัดนิ้วเท้าทิ้งเหรอคะ แล้วเธอก็ทำตามจริง ๆ เหรอคะ
เธอทำตามครับ เธอตัดนิ้วเท้าของตัวเองทิ้ง ยัดเท้าที่อาบเลือดลงไปในรองเท้า แล้วก็เดินออกไปหาเจ้าชาย เจ้าชายก็หลงเชื่อ แต่ระหว่างทางที่ขี่ม้าผ่านต้นเฮโซ นกพิราบสองตัวก็ร้องเตือนขึ้นมาว่า รุกดิกู รุกดิกู มีเลือดอยู่ในรองเท้า
โอ้โห เจ้าชายมองลงไปจึงเห็นความจริง แล้วก็พาเธอกลับมาคืน
เหลือเชื่อจริง ๆ แล้วพี่สาวอีกคนล่ะคะ
คนน้องก็เหมือนกันครับ เธอใส่ไม่ได้เพราะส้นเท้าใหญ่เกินไป แม่ก็บอกให้เธอเฉือนส้นเท้าทิ้ง เธอก็ทำตาม แล้วเรื่องราวก็ซ้ำรอยเดิม คือเจ้าชายพาเธอไป แล้วนกพิราบก็ร้องเตือนอีกครั้ง
มันเป็นภาพที่รุนแรงมากนะคะ ทำไมต้องบรรยายการทำร้ายตัวเองได้โหดร้ายขนาดนี้ด้วย มันมีความหมายอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่าคะ
แน่นอนครับ ความรุนแรงในนิทานพื้นบ้านมักจะไม่ได้มีไว้เพื่อความบันเทิง แต่มันเป็นเครื่องมือสอนศีลธรรมที่ชัดเจนมาก ฉากนี้สะท้อนหลักจริยธรรมแบบตาต่อตาฟันต่อฟัน
อืม
เป็นการเตือนว่าการหลอกลวงเพื่อสถานะทางสังคม จะต้องแลกมาด้วยการสูญเสียตัวตนทางกายภาพ เป็นราคาที่ต้องจ่ายอย่างแสนสาหัส และมันยังสะท้อนความจริงอันโหดร้ายเกี่ยวกับความขัดแย้งในครอบครัว ซึ่งนิทานพื้นบ้านมักจะเล่าเรื่องเหล่านี้อย่างตรงไปตรงมา ไม่มีการอ้อมค้อม
เมื่อการกระทำมันรุนแรงขนาดนี้ ก็ชักจะกลัวตอนจบของเรื่องแล้วสิคะ ในเวอร์ชั่นที่เราคุ้นเคยซินเดอเรลล่าจะให้อภัยพี่สาว แต่ดูทรงแล้วฉบับกริมคงจะไม่ใช่แบบนั้นแน่
ไม่ใช่เลยแม้แต่น้อยครับ ตอนจบของฉบับแปโรหรือดิสนีย์เน้นเรื่องการให้อภัย ซึ่งเป็นค่านิยมแบบคริสเตียนที่ใส่เข้ามาทีหลัง แต่ในฉบับกริม ความยุติธรรมต้องได้รับการชำระอย่างสาสม
ๆ มันจบลงยังไงคะ
ในวันแต่งงานของอาชนพุทเทลกับเจ้าชาย ขณะที่กำลังจะเดินเข้าโบสถ์พี่สาวใจร้ายทั้งสอง ก็เดินขนาบข้างเจ้าสาว หวังจะมาประจบเพื่อรับส่วนแบ่งในโชคลาภ
ค่ะ
แต่ทันใดนั้นเอง นกพิราบจากต้นเฮเซลก็บินลงมาจิกดวงตาของพี่สาวแต่ละคนไปคนละข้าง
โอ้โห
ยังไม่จบครับ ตอนที่พิธีเสร็จสิ้น ขณะที่ทุกคนเดินออกจากโบสถ์นกพิราบก็บินกลับมาอีกครั้ง และจิกดวงตาอีกข้างที่เหลือของพวกเธอจนบอดสนิท เป็นการลงโทษไปตลอดชีวิต
นี่มันบทสรุปที่น่ากลัวมากนะคะ คือไม่เหลือที่ว่างให้การให้อภัยเลย แต่เป็นการแก้แค้นที่สมบูรณ์แบบ ทำไมเรื่องเล่าสำหรับครัวเรือนถึงได้มีบทสรุปที่โหดร้ายขนาดนี้ มันมีผลดีต่อคนฟังโดยเฉพาะเด็กๆ จริงๆหรอคะ
ในทางจิตวิเคราะห์สมัยใหม่มองว่ามีครับ นักจิตวิทยาอย่างบรูโน เบเทลไฮม์เคยวิเคราะห์ไว้ว่า นิทานที่มีตอนจบที่รุนแรงแบบนี้ทำหน้าที่สำคัญในการบำบัดจิตใจของเด็ก
บำบัดจิตใจหรอคะ
ใช่ครับ เบเทลไฮม์เชื่อว่าเด็กๆเองก็มีความรู้สึกที่ซับซ้อนและรุนแรงอยู่ข้างใน อย่างความโกรธ หรือโดยเฉพาะอย่างยิ่งความริษยาในหมู่พี่น้อง หรือ sibling rivalry ซึ่งเป็นความรู้สึกที่น่ากลัวและพวกเขามักจะถูกสอนให้เก็บกดมันไว้
แล้วนิทานแบบนี้มันช่วยได้ยังไงคะ
การที่ตัวละครร้ายซึ่งเป็นตัวแทนของความริษยา ถูกลงโทษอย่างสาสม และถึงที่สุด มันช่วยปลดปล่อยความคับข้องใจ ที่เด็กๆ อาจมีต่อพี่น้องของตัวเองออกมาในพื้นที่ที่ปลอดภัย และยังช่วยสร้างความเชื่อมั่นอย่างแรงกล้าว่า โลกนี้มีความยุติธรรม ในท้ายที่สุดแล้ว ความดีจะชนะ และความชั่วจะถูกกำจัดไป มันไม่ใช่แค่การแก้แค้นเพื่อความสะใจ แต่เป็นการยืนยันระเบียบทางศีลธรรมของจักรวาลครับ
พอฟังแบบนี้แล้วก็นึกออกเลยค่ะ มันมีโครงสร้างคล้ายๆ กับนิทานพื้นบ้านของไทยเราเหมือนกัน อย่างเรื่องปลาบู่ทอง
อืม ใช่เลย
ที่มีแม่เลี้ยงใจร้าย มีลูกเลี้ยงที่ถูกกดขี่ และตอนจบก็มีการแก้แค้นที่รุนแรงไม่แพ้กันเลย
เป็นตัวอย่างที่ยอดเยี่ยมมากครับ มันแสดงให้เห็นว่าแก่นเรื่องแบบนี้เป็นสากลหรือ universal theme ที่ปรากฏในวัฒนธรรมทั่วโลก มันสะท้อนความกังวลพื้นฐานของมนุษย์ เกี่ยวกับความอยุติธรรมในครอบครัว และความปรารถนาที่จะให้คนดีได้รับรางวัล และคนชั่วถูกลงโทษอย่างไม่มีข้อยกเว้น
พอได้เจาะลึกกันมาทั้งหมดนี้ อาเชนพุทเทิลในฉบับของพี่น้องกริมนี่ แทบจะเป็นคนละเรื่องกับซินเดอเรลล่าที่เราเคยรู้จักเลยนะคะ มันไม่ใช่แค่นิทานรักหวานชื่น แต่เป็นเรื่องราวที่ซับซ้อนมากๆ ทั้งเรื่องความกตัญญู การดิ้นรนเอาตัวรอด ความยุติธรรมที่เฉียบขาด แล้วก็เป็นภาพสะท้อนความพยายามในการสร้างชาติของเยอรมันด้วย
ใช่ครับ การได้ย้อนกลับไปอ่านนิทานในเวอร์ชันดั้งเดิมทำให้เราได้เห็นหน้าต่างที่เปิดไปสู่โลกทัศน์ค่านิยม และความกลัวของผู้คนในอดีตอย่างชัดเจน มันทำให้เราต้องกลับมาตั้งคำถามกับเรื่องเล่าอื่น ๆ ที่เราเคยได้ยินมาเหมือนกันว่า มีเรื่องไหนอีกบ้างที่ถูกทำให้เชื่อง หรือถูกปรับเปลี่ยนจนแก่นแท้ดั้งเดิมของมันเลือนหายไป
มันทำให้เห็นเลยว่าเรื่องเล่าที่เราคิดว่ารู้จักดีที่สุด อาจจะมีอีกด้านหนึ่งที่เราไม่เคยได้สัมผัสซ่อนอยู่เลย ซึ่งก็นำไปสู่คำถามที่น่าสนใจให้เราได้ขบคิดกันต่อนะคะ
และคำถามนั้นก็คือ ถ้าความโหดร้ายหรือด้านมืดที่อยู่ในนิทานดั้งเดิมเหล่านี้ มีหน้าที่สำคัญในการช่วยให้เรา โดยเฉพาะเด็กๆ ได้เผชิญหน้าและทำความเข้าใจกับความซับซ้อนของอารมณ์มนุษย์ และโลกแห่งความเป็นจริง การที่เราเลือกที่จะเล่าแต่เวอร์ชั่นที่สวยงาม อ่อนหวาน ให้กับคนรุ่นหลัง มันอาจจะกำลังทำให้เราสูญเสียเครื่องมือสำคัญ ในการทำความเข้าใจโลกและความเป็นมนุษย์ ไปโดยไม่รู้ตัวหรือเปล่าครับ